สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุ๊กสาวลาวชำเหนือ Channel สบายดีเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเนาะเข้ามารับชมช่องของน้องตุ๊ก <laughs> สาวลาวชำเหนือ มื้อนี้น่ะก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่น้องตุ๊กจะมาทำอาหาร แบบสไตล์ซำเหนือที่เสื้อเกิดกับแป้งนัวจ้ะ <laughs> สบายดีเด้อทุกคนเดี๋ยวนี้กำลังฝนตกเลยเนาะทุกคนเนาะเอ่อ ฝนตกแบบคล้ายๆแบบฝนรินน่ะนะแต่มันบ่แห้งหลายฟ้าบ่ฮ้อง แต่ว่ามันฝนทั้งวัน เฮาก็เลยไปก็เด้อบ่ได้เฮาก็เลยสิมาเฮ็ดหมกหน่อแช่เนาะมื้อนี้น้องตุ๊กก็ขายขนมแหละแต่ว่า ไปขายขนมมาแล้วเนาะทุกคนก็เลยว่าสิมาแต่งอยู่แต่งกินทาแม่พุดเนาะแม่พุดไปเลาะขายขนมเนาะทุกคนฝนตกแนวนี้น่ะเลาะขายเครื่องมันยากน้องตุ๊กก็เลยว่าบ่อยากเฮ็ดขนมเนาะทุกคนเนาะบ่อยากเฮ็ดขนมขายก็เลย ขายทางออนไลน์เนาะทุกคนเนาะขายทางออนไลน์เขาก็ได้ไปส่งแต่ว่าจะจะเลือกเวลาที่แบบฝนมันคอยมันซาแล้วเขาก็ไปเนาะทุกคนแล้วก็น้องตุ๊กก็ขายออนไลน์คือเป็นสินเป็น อ่า อ่าสินเรือผ้าถุงซำเหนือเนาะทุกคนแล้วก็เป็นผ้าเบียงผ้าสบายถ้าผู้ใดสนใจก็สั่งได้เนาะทุกคนเฮาบ่เว้าหลายยายห้างเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็ไป เฮ็ดหมองนอแสกันเลย อ่าการเฮ็ดหมองนอแสนี่ก็คือเฮาได้ เอานอมาแสประมาณสามมื้อหรือห้ามื้อแล้วเนาะทุกคนเนาะ เป็นนอไม้ชนิด ที่แบบว่ามันมีรส หึ่นรสขมที่แบบว่าต้มแล้วนานนานจืดเนาะที่มันออกขมๆแล้วเราไปแช่น้ำไว้สามมื้อ สามมื้อเราจะเฮ็ดแบบเอานอเป็นดวงมาซักๆๆแล้วแช่ละ เอาใบตองปกแล้วก็เอาหินเต็งทางทางเทิงก็ได้เนาะแช่น้ำไว้เราจะเปลี่ยนทุกๆมื้อเนาะทุกคนเนาะค่ะเราแช่สามมื้อมื้อทำอิฐเราแช่ไปแล้ว หุงคืนมาเราก็ต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนน้ำแล้วก็เอาน้ำมือใส่แล้วก็ปกไว้เหมือนเดิมเฮ็ดแบบนี้ซ้ำไปสามวันเนาะทุกคนเนาะสามวันหรือสามมื้อนั่นเองเนาะแล้วเราก็จะมา หลังจากได้สามมื้อแล้วเราก็เอามาล้างล้างให้มันสะอาดแบบบ่ให้มันมีกลิ่นเนาะทุกคนแต่ว่าน้องตุ๊กได้ล้างเกลี้ยงไปแล้วเนาะทุกคนนี่เนาะ นี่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  อันนี้คือน้องตุ๊กเอานอเหี้ยเนาะนอเหี้ยนอไม้ปอง คล้ายๆคือ อ่านอไหลหั่นแหละ <laughs> คล้ายๆคือนอไหลนอไม้กิมซุงหรือว่าหม้อนอไม้ที่แบบนอไม้เลี้ยงน้องประเภทนั้นนะเอามาเฮ็ดได้เนาะทุกคนเนาะ หมองนอแส เครื่องอุปกรณ์ของเฮาที่จะเฮ็ดเนื้อมื้อนี้ก็คือมีกระเทียม หัวสิงไค มักเผ็ดหรือว่ามักเอือดบ้านน้องตุ๊กนั่นเองเนาะทุกคนแล้วก็ข้าวเบื่อ นี่ข้าวเบื่อแล้วก็ไผ่ ใบอีตู้ ใบ ใบขิง อันนี้คือใบอีตู้เด้อ อันน้องใหม่นี่ก็คือหมู่ของตุ๊กเฮอมาเนาะคือน้องสิง น้องสิงเนาะ น้องสิงอ่าเอาไป ไปฮับสื่อจากชาวบ้านอยู่ทางงานเบียงไซหรือว่าทางเมืองเหลียนเนาะทุกคนแล้วก็เอามาขายมื้อนั้นน้องตุ๊กไปตลาดน้องไปซื้อผัก นำน้องสิงก็เลย น้องสิงก็เลยเหอมาสามถุง กินบ่หมดน้องตุ๊กก็เลยเอามาแส่เนาะทุกคนเอามาแส่เฮ็ดหน่อไม้แส่ หน่อไม้แส่หรือว่าเอาไว้เฮ็ด หมอกเฮ็ดแกงกินเองเนาะซึ่งเมนูของน้องตุ๊กมื้อนี้คือน้องตุ๊กจะมาเฮ็ดหมอกหน่อไม้ หรือว่าหมกหน่อไม้สไตล์แบบสาวชำเหนือ <laughs> ไปกันเลยขั้นตอน ทำอิฐทำมาเก็บใบขิงก่อน อันนี้ใบขิงเลยทุกคน ปลูกไว้อยู่นี่ตลอดแล้วล่ะ บ่เคยกูเนาะทุกคนเนาะปลูกไว้อยู่หน้าบ้าน มันก็จะขึ้นให้ทุกๆปีเลยโดยที่บ่ต้องปลูกซ้ำ ขึ้นบักอะไรช่วงหน้าฝนนี่เนาะ เดี๋ยวนี้กำลังฝนแบบย้อยๆฝนฝอยๆนี่ ต้นมะม่วงลองตุกเป็นแต่ต้นนี้ส้มส้ม อันนี้ก็สวนผัก มีผักกาด มีมะเขือต้นมะฮุงต้นมะเพ็ด นี่กำลังฟาร์มมักทั่วฟูเนาะ ทั่วฟูแล้วก็มีอัน อ่ามะเข่าต้นมะเข่า กำลังขึ้นเลยทุกคนสวงนี้อันอันเดอร์ก็จะเขียวงามเลยเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าเป็นสวงหน้าฝนสวงนี้เฮ็ดน่าจะออกแต่ว่าน้องตุ๊กยังบ่ได้ไปทางทางหน้าเนาะทุกคนเนาะ อ่า บาจะไปเก็บเห็ดอยู่เห็ดเก็บเห็ดแดงๆขนาดทุกคน อ่ะเห็ดแดงๆแต่ว่ามัน ฝนมาประมาณสองอาทิตย์แล้วน่าจะมีอยู่เนาะทุกคนน่าจะออกอยู่สองสามอาทิตย์แล้ว คือฝนทุกวันเลย ไม่มีวันไหน ที่ไม่ฝนเลยช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนไงมันก็จะฝนตลอดทั้งปีโอ้โมแมน <laughs> เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยเนาะทุกคนเนาะขั้นแรก เอาครกมาจ้ะ <laughs> ครกมันก็ใหญ่จะใหญ่ๆเท่าหน้าเลยนะ เท่าหน้าเท่าตัวของตุ๊กอ้าวว้าวไปเล่น เนี่ยข้าวเบื่อ เทลงไป เวลาเขาตำเขาเบื่อเขาก็ใส่พริกไปเลย เพราะว่า บางบอนเพิ่นเฮ็ดหมกหน่อไม้เพิ่นก็จะเฮ็ดเสื้ออัน ปลาแดกเนาะทุกคนเนาะปลาแดกเลียงนางเนาะแต่บ้านน้องตุ๊กคือหมกหน่อไม้คือหมกหน่อไม้เด้อ <laughs> หมกหน่อไม้คือหมกหน่อไม้อันนี้คือมะเอือดที่เก็บอยู่หน้าบ้านเนาะ ปีนี้น้องตุ๊กกับปลูกมากเอือดอีกเนาะทุกคนปลูกอยู่กะหน้าพุ่นแหละเดี๋ยวจะพาไปเก็บ ถามมาน้องตุ๊กปลูกบ่บ่ น้องตุ๊กบ่ได้ไปปลูก <laughs> พอไพ่พอไพ่กับแม่พูดไป นี่ ใส่นี่ไปแล้วเราก็เอา กระเทียมมาปอก กระเทียมมาปอกเซเนาะทุกคนเขาจะเสื้อตำแค่ให้มันรู้สึกแบบเผ็ดประมาณน่ะ มักเผ็ดประมาณกำหนึ่ง เพราะว่าน้องตุ๊กเป็นคนกินเผ็ดเนาะ มันเผ็ดร้อนเล่าร้อนสะใจ <laughs> อ่าแล้วเราก็จะเสิร์ฟกระเทียมสองหัวสองหัวนี้เด้อ สองมีดก็เนาะทุกคนเนาะ เสิร์ฟกระเทียมสองหัว บ่เสิร์ฟหลายเสิร์ฟหลายมันจีสมมันจีบ่แซ่บเนาะทุกคน อ้าวไม่เห็นมีดเลยเบ้ยเห็นแต่พายอีโต้เอาอีโต้ก็ได้เนาะทุกคนเนาะ อีโต้ อีโต้น้องตุ๊กบ่มีขาตั้งกล้องที่แบบว่าเฮ้ยมันตั้งอยู่เลยอะทุกคน มันก็เลยได้จับอยู่ เพราะว่าขาตั้งกล้องของตุ๊กมันเพ มันแตกว่ายังบ่ได้ซื้อมือเนาะ มึง เอาขาขาหนีบไว้ เอาขาขาหนีบไว้เนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวน้องตุ๊กตั้งกล้องอะ ทำยังไง ทำยังไงทำอย่างนี้เหรอ ตั้งได้ไหมเนี่ยโอ้ได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้ <laughs> ทุกคน ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเด้อช่วงนี้น้องตุ๊กกำลังหาเงินแบบ หาเงินแบบอยากไปเที่ยวหนนะ กำลังถอนเงิน ถ่ายปีนี้เนี่ยเรื่องน้องตุ๊กก็ต้องไปแน่นอนเนาะทุกคนเนาะ ถ้าบ่มีอันเดอร์ผิดพลาด จะเที่ยวปีนี้ปีหน้า และกับปีต่อๆไป <laughs> แล้วเฮาก็บ่ผ่าเสื้อเกลือแป้งนัวเนาะเฮาจะตำก่อน ทุกคนนี่หลังจากที่เราตำได้ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราสิเอาหน่อลงไปตำแล้วก็ใส่เกลือแป้งนัวไปพร้อมเลยเนาะบัดนี้เนาะ อ่า หน่อไม้ลงไป นี่ทุกคนไม่พูดมาแล้วได้ขายบ่
ได้อยู่
เม็ดบ่
ยังเป็นแตะสองสามอัน
อ๋อ โอ้โห ซื้อเดิมมาตอนซื้อสิ้นหมู
คือสี่โมง มีเด็กตลกเอาอันเป็นแตะไปเปลี่ยน
เอาแบ่งแตะเปียนเอา <laughs> อันติมขนม ยังเป็นแตะกี่อัน
ยังสามสี่อัน
ยังสามสี่อันเนาะเออถือว่าได้ขายอยู่
ได้อยู่
ฝนตก
ค่อยก็ ค่อยจะข้ามไปเต็มกวนนี่แม่
ว่า แม่ก็ว่าเจ็บแอวเหงยืนบ่ได้
เดี๋ยวเห็น เจ็บยาเห็นเห็นบ่ได้
เจ็บแอวเหงยืนบ่ได้อะสิแบ่งกวนนะจะได้เฮ็ดออนไลน์เหรอแม่เฮ็ดได้บ่เขา จะได้เฮ็ดออนไลน์แล้วส่งเอาดอกจะได้ ทุกคนจะได้เปลี่ยนวิธีขายเนาะทุกคนเนาะว่าฝนตกเขาจะไปหนึ่งแปลงกวนอยู่นั่นบ่ได้แล้วเนาะทุกคนเขาต้องมา อันเขาต้องมานั่น เฮ็ดออนไลน์ มีออเดอร์แล้วก็ไปส่งมีออเดอร์แล้วก็ไปส่งหรือไปเฮ็ดเลาะขายตอนเช้าเนาะทุกคนเพราะว่าตอนช่วงเช้าๆมันประมาณ เจ็ดแปดโมงมันก็ยังบ่ฝนแฮงแต่บางมื้อก็อาจจะฝน <laughs> เฮาก็เชื่อฟ้าบ่ได้เนาะทุกคนเนาะคำนี้อะอืม แล้วนี่แหละเพิ่นว่าอย่าเชื่อใจแม่ค้าอย่าเชื่อฟ้าเมืองซ้ำเดี๋ยวเฮามาเฮ็ดอันนี้ต่อ
บ่อยู่มา
อือ จะไปไถนาเขามาหรือบ่ เดี๋ยวขอตำกันเด้อทุกคนเด้อ แต่ว่าเฮาจะบ่ตำแห้งอยู่ทุกคนตำแบบให้มันเข้ากัน เดี๋ยวน้องตุ๊กเอาเกลือกับแป้งนัวมาซื้อก่อน นี่เกลือเนาะทุกคน เฮาต้องกล้าพอดีเนาะเพราะว่าเฮาซีมบ่ได้ ถ้ามันจางก็คือมันจะจางเลยแป้งนัวถ้าว่าทานเด้อบ่กินแป้งนัวก็คือ รับตาหน่อยนึงเด้อ <laughs> รับตาหน่อยนึงเด้อถ้าว่าเฮ็ดตามน้องตุ๊กก็คือบ่ต้องเสิร์ฟก็ได้เนาะผงนัว ถ้าบ่มักบ่กิน แต่สำหรับน้องตุ๊กเป็นคนนัวๆเนาะ เป็นคนนัวๆจ้า หลังจากที่เฮาเสิร์ฟแล้วเกลือแป้งนัวแล้วเฮาก็จะตำให้มันเข้ากันเดี๋ยวนี้เบื้องเดียวเนาะ ข้าวเกลือแป้งนัวข้าวเครื่องที่เฮาตำ น้องตุ๊กขอตัวตำแป๊บนึงเลยทุกคน ใส่งานเบื้องเดียว เบื้องนึงจับกล่องอยู่ นี่ทุกคนล่างประมาณนี้แล้วแล้วเราก็จะซื้อผัก เบอร์ขิง ซอยเบอร์ขิงลงไป เบอร์ขิงหรือแบบใบขิงเนาะทุกคน แล้วก็ผัก นางตู ภาษาสำเหนือผักเลยลัก เลียนละขโมย <laughs> วิ่งละขโมย เสิร์ฟลงไป เสิร์ฟหลายๆจังหอมๆแซ่บๆ แม่อันนี้ทับเสิร์ฟหรือซอยเสิร์ฟ
ทับสักก็ได้ ถ้าเป็นโคค่อยโคสิ
แล้ววันนี้นะห่อวันนี้ทุกคน คนๆแล้วก็ห่อเนาะคนให้มันเข้า นี่ทุกคนน้องตุ๊กพามาเอื้อซะอีกเนาะ แล้วก็ไปทุบ ตะไคร้มาเซอเหรอ ตะไคร้หรือว่าคิงเคอร์
ขี้คือสิเห็นอัน กูเซียน
ขี้เคอ
เออ ซออัน ผู้จีน เส
ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่เสิร์ฟเผ็ดก็ได้เด้อทุกคน
แม่น แม่น่าสาว แม่นอันเดว่าขี้คือ สบายเอ็นถาม แม่น่าสาว แม่นเดว่าขี้คือ
แม่พุทธจะเป็นคนห่อให้เด้อทุกคน
บวงหน่วยกันละ
บ่งหน่อยเหรอเอาบ่งก็เด้อ เออได้แล้ว อ่ะ คนๆมันก่อนนะแม่
คนกวน
อู้หลายขนาด ของแซ่บแล้วนี่ อาหารบ้านๆ
หมกนอ
ไปที่เด้อก็ต้องคิดฮอด
หมกนอเส
<laughs> มองโนเซ อืม เอาลงทางตือเลยเขาเบื่อ ทัวร์บ่
ทั่วแล้ว
เฮ็ดกี่หมองแม่
เฮ็ดสามสี่โมงบ่เอเอปะเนี่ย
เฮ็ดเอเอมอง
สี่โมงก่อน
ชิมเบิ่งพอดีแหละ
ทางเกลือ
เอา ปรุงมือ จางเกลือ เสื้ออันนี้เด้อ บ่มีมะเอือดแดงเนาะแท้มะเอือดแดงซื้อจัง
แต่ก็เผ็ดแล้วได้
เพชรเอาลูกตามสกำหนึ่งพุ่น ผู้เด้อบ่อยากซีมต้องกะให้พอดีเด้อบ่กะพอพอดีคือน้องตุกกินแล้วก็จาง <laughs> สวยมาก สวยแล้วก็น่าอร่อย อันนี้เขาเอิ้นมกนอเนาะทุกคนเนาะมกนอของแท้ <laughs> มีแต่นอกับเกลือเป็นนัวแล้วก็ข้าวเบื่อ
มันก็เสียบ
แต่ก็แซ่บบ่เชื่อลองไปเฮ็ด ทำตามมึงเนาะทุกคนเนาะ
เอามาจิ้มเคี้ยวนะ
อืมเดี๋ยวเอามาจิ้มแจ่วมาคัด อุ้ยมัน ทุกคนนี่ อ้าวแม่ฮ้อเลย เฮาสิได้กี่มกสามพุ่นบ่
สามหมกสี่หมกบ่
ได้เอมกอยู่ทุกคนผู้ใดอยากให้น้องตุ๊กแบ่งให้กินส่งมาเด้อ <laughs> ส่งมาเด้อเดี๋ยวน้องตุ๊กแบ่งให้กินเด้อ แบ่งให้กินทางออนไลน์ถ้ายังบ่หมดสิแบ่งให้ <laughs> มีแต่ของแซ่บๆบ่เฮาตุ้ยเด้อนะเด้อเนาะทุกคนเนาะ คุณแม่ฉันเลี้ยงดีมากเลยนะเอาผักเอาหนอให้กินก็ตุ้ยอ่ะ
กินของธรรมศาสตร์ตุยดีเออ
<laughs> เอาผักเอาหนอให้กินกับตุ้ยอ่ะบ่กินข้าวเบิ่งกินข้าวสองคาบก็ยังตุ้ยกินข้าวคาบเดียวก็ตุ้ยกินข้าวจ้ำแจ่วยังตุ้ยเนาะทุกคน ไม่รู้มันเป็นอะไร หน้ามนบึ้งกึ้งเต็มจอ <laughs> มีความสุขกับการกินอ่ะบ่ต้องซีเรียสกับเรื่องหุ่นเนาะทุกคน คือน้องตุ๊กไงคือน้องตุ๊กเป็นตัวอย่าง แม่ยิ้ม
คือไม่พูดไม่พูดกระตุย
แม่พูดกระตุยแต่บรรณาแม่พูดบ่บ่คือน้องตุ๊กน้องตุ๊กจ้อยกันนาน้องตุ๊กก็บ่ลง <laughs> ลงแต่น้ำหนัก <laughs> แม่พูดแล้วลงนาก็เลย ขึ้นก็ขึ้นนาและตุยแต่น้องตุ๊กบ่ขึ้นส่วนอื่นนาคือเก่าอ้าวหมกหมกสุดท้ายหรือยังยัง
อย่างโอ้ยเห็นหมูเดียวซะบ่กระเทิน
เฮ็ดหมกสุดท้ายจะไม่เฮ็ดหมกเยอะเลย
เป็นหมูเยอะเลย
ถ้า เอฟ ซี มาสวงเดือนหกนี่จะเฮ็ดหมองนอสู่กินผู้เด้อมาสวงสวงนอแบบนี้ออกนี่น้องตุเฮ็ดอ่าหมองนอนี่สู่กินเนาะเจ๊แซ่บๆกินให้ลืมบ้านลืมเมืองไปเลย <laughs> ลืมไปว่าอยากกิน <laughs> ลืมบ้านลืมเมืองลืมไปว่าบ่ต้องกิน <laughs> ทุกคนเดี๋ยวน้องตุ๊กเอาอันฟืนมาเซิร์ฟไฟกันเนาะทุกคนเนาะเซิร์ฟคุมไฟกันเนาะตั้งหม้อถามแม่พุทธโฮเอาขึ้นหนึ่งประมาณสามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้กินแล้วเนาะทุกคนไปกันเลยปิ้วริวหลานเปิ้นเปิ้นมาแล้วจ้า ทุกคนเดี๋ยวนี้อ่ะมกหน่อไม้เฮาก็ได้สุกแล้วเนาะทุกคนเนาะพร้อมที่จะกินแตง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 เรียบร้อยนี่ทุกคนอืมข้าวจ้ำเบะเอาอืมกินอ่างทุกคนแซ่บเอาคำนี้ก่อนทุกคนมาเด้อมากินน้ำเด้อเหนียวต้วยต้วยอืม อืม แซ่บ แซ่บมาก ทุกคนน้องตุ๊กหวานเนาะพอน้องตุ๊กหากับขี่รถออกไป พักเครื่องเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยหากกลับมา ก็เลยหวานแหงหิวข้าวแดก็เลยว่า มัดผมสูงขึ้นเนาะทุกคนเนาะนี่แซ่บๆมากินน้ำกันเด้อทุกคนเป็นละมักไวๆเนาะ เวลาเฮาหนึ่งเสื้อขาวเสื้อนั้นแล้วมันจะบ่หื้นเนาะเฮาแซ่ แซ่นอแบบ สามวันหรือสี่วันแล้วเนาะทุกคน อันมันจะบ่หื้นบ่ขม หนึ่งเสื้อกับข้าวประมาณสามสิบ สามสิบนาทีหรือว่าชั่วโมงนึงเนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กก็ยังหนึ่งอยู่ <laughs> แต่มกนี่น้องตุ๊กไขออกมาซิมซิมก่อน อืมครับ มากินกับน้องตุ๊กเด้ออร่อยมากๆ ฝากทุกคนไปลองทำตาม คลิปของน้องตุ๊กเบิ่งเนาะว่าการกินแบบสาวซำเหนือแบบมกนอคือมกนอแท้ๆใส่เกลือแป้งนัวลองซิมดูถ้าว่าคนบ่กินน่ะ แป้งนัวบ่เชื่อก็ได้ทุกคนเด้อหรือว่าคนที่มักเสื้อปลาแดกก็เอาปลาแดกยอดลงได้เนาะทุกคนเนาะสามารถเสื้อได้หรือว่าคนที่มักเสื้อยานางเสื้อหยังเสื้อได้เนาะทุกคนเนาะหมก อร่อย แต่ว่าบ้านน้องตุ๊กคือเฮ็ดสูตรนี่เนาะทุกคนเนาะเออไปอยู่ไสก็ต้องคิดฮอดแน่นอน ส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กกับพาทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสาระซำเหนือเด้